สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่อืมเชื่อว่าน่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลย และก็อาจจะเคยทิ้งรอยแผลไว้ในใจของพวกเราแทบทุกคน นั่นก็คือเรื่องการถูกนินทาค่ะ
เป็นเรื่องไกลตัวมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันแปลกมากเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหน จะโดดเด่น จะเงียบๆ หรือแค่ทำหน้าที่ของเราไปเฉยๆ สุดท้ายเราก็อาจจะกลายเป็นหัวข้อสนทนาของใครบางคนได้อยู่ดี
ครับผมคำถามสำคัญวันนี้ก็คือ พอเรารู้เข้าแล้วเนี่ย เราจะจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไง จะรับมือกับมันยังไง โดยที่ไม่ต้องเจ็บปวด หรือลุกไปสร้างความขัดแย้งให้มันบานปลาย วันนี้เราจะมาลองหาคำตอบกัน ผ่านมุมมองของจิตวิทยาเชิงบวก ซึ่งไม่ใช่การบอกให้เราอดทนนะครับ แต่เป็นการชวนให้เราเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง ครับเลยครับ การคุยกันวันนี้เหมือนเราได้เครื่องมือดีๆ ติดตัวไปใช้เลย เราจะไม่ได้แค่บอกว่าอย่าไปสนใจ เพราะเรารู้กันดีว่ามันทำยาก แต่เราจะมาดูกันว่าไอ้ความเจ็บปวดนั้นน่ะมันเกิดจากอะไรกันแน่ พอเราเห็นกลไกของมันแล้ว เราจะพบว่าเรามีวิธีรับมือกับมันได้ดีกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คำถามแรกที่อยากชวนคุย แล้วก็อยากให้เรายอมรับความรู้สึกตัวเองไปพร้อม ๆ กันก่อนเลยก็คือทำไมแค่คำพูดลอยๆ ของคนอื่น ถึงทำให้เราเจ็บปวดได้รุนแรงขนาดนี้คะสำหรับใครที่กำลังฟังอยู่แล้วรู้สึกโกรธ เสียใจหรือน้อยใจอยู่ อยากบอกว่านั่นเป็นเรื่องปกติมาก
ครับ
ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอเลย แต่มันเกือบจะเหมือนเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติของร่างกายด้วยซ้ำ ในทางจิตวิทยามันมีคำอธิบายไหมคะว่าทำไมมันถึงรู้สึกรุนแรงได้ขนาดนั้น
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะมันชี้ไปที่แก่นของการเป็นมนุษย์เลย คือต้องย้อนกลับไปดูวิวัฒนาการของเราครับ มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์
อ๋อ
การอยู่รอดของเรามันผูกติดอยู่กับการได้รับการยอมรับจากฝูงหรือกลุ่ม การถูกขับออกจากกลุ่มในสมัยก่อน มันหมายถึงความตายสถานเดียวเลยนะครับ
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ ดังนั้นสมองส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของเราที่เรียกว่าอะมิกดาลาซึ่งเป็นศูนย์ควบคุมอารมณ์และความกลัวเนี่ย มันเลยถูกตั้งโปรแกรมมาให้ไวต่อสัญญาณของการถูกปฏิเสธจากสังคมเป็นพิเศษ
ค่ะ
ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ การถูกนินทา ในยุคปัจจุบันมันทำหน้าที่เหมือนเป็นสัญญาณเตือนภัยดังลั่นในหัวเราเลย ว่าระวังสถานะทางสังคมของคุณกำลังสั่นคลอน คุณอาจจะกำลังถูกผลักออกจากกลุ่มนะ
โห พออธิบายแบบนี้แล้วเข้าใจเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเสียความรู้สึก แต่มันคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่ฝังลึกอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราเลยนี่เอง
ใช่ครับ
สมองเราคงแยกไม่ออกสินะคะว่านี่คือคำนินทาในออฟฟิศ ไม่ใช่การถูกขับไล่ออกจากเผ่าในยุคหิน
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ สมองส่วนนั้นมันแยกไม่ออกจริง ๆ ปฏิกิริยาทางร่างกายที่เกิดขึ้นจึงคล้ายกันมาก คือระบบประสาทอัตโนมัติจะเข้าควบคุมทันที
ค่ะ
หัวใจเต้นเร็วขึ้น กล้ามเนื้อเกร็ง
อืม
ร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลออกมา แล้วความคิดของเราก็จะเริ่มวนเวียนอยู่แต่กับเรื่องนั้น
จริงค่ะ คิดวนจริง
แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ มีงานวิจัยที่เขาไปสแกนสมองแล้วพบว่า ความเจ็บปวดทางใจจากการถูกกีดกันทางสังคมเนี่ย มันไปกระตุ้นสมองในบริเวณเดียวกันกับความเจ็บปวดทางกายภาพเลยครับ
ๆ หมายความว่าความรู้สึกเจ็บที่ใจ มันไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรยหรอคะ แต่สมองเรารับรู้ว่ามันคือความเจ็บปวดจริงๆหรอคะ
ใช่ครับ มันคือความเจ็บปวดจริง ๆ ในระดับชีวภาพเลย ดังนั้นการที่เราจะบอกตัวเองให้เลิกคิดมาก หรืออย่าไปรู้สึก มันจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในตอนแรก
อืม
เพราะมันคือปฏิกิริยาตามธรรมชาติที่ร่างกายใช้เพื่อเตือนเราให้ระวังภัยครับ การยอมรับว่าความเจ็บปวดนี้เป็นเรื่องจริง และเป็นเรื่องธรรมชาติ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลย
การเข้าใจที่มาที่ไปแบบนี้ มันช่วยให้รู้สึกใจดีกับตัวเองมากขึ้นจริง ๆ นะคะว่าเราไม่ได้ผิดปกติที่รู้สึกแบบนี้
ครับผม
โอเค พอเรารู้แล้วว่าเราถูกสร้างมาให้รู้สึกเจ็บปวดกับเรื่องพวกนี้โดยธรรมชาติ แต่ในขณะเดียวกันเราก็คงปล่อยให้มันมาบั่นทอนชีวิตเราตลอดไปไม่ได้ แล้วก้าวต่อไปคืออะไรคะ เหมือนเราต้องหาวิธีดึงสติกลับมามองสถานการณ์ให้ต่างออกไป
ใช่ครับ
ฉันว่าจุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยนะ คือการฝึกตั้งคำถามกับตัวเองว่า เรื่องที่ได้ยินมาเนี่ย มันเป็นเรื่องของเรา หรือเป็นเรื่องของเขากันแน่
อืม
แนวคิดนี้มันช่วยให้เราสร้างระยะห่างทางใจขึ้นมาได้ แต่ในทางปฏิบัติมันก็ทำใจให้เชื่อแบบนั้นยากนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่คำพูดนั้นมันจี้ใจดำเราพอดี
จริงครับ มันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนเลย แต่หลักการสำคัญก็คือการทำความเข้าใจแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังการนินทา
แรงจูงใจ
ครับ ถ้าเรามองให้ลึกลงไป เราจะพบว่าส่วนใหญ่แล้วมันแทบไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราเลยนะ แต่มันเป็นภาพสะท้อนโลกภายในของผู้พูดเองเสียมากกว่า
อ๋อ
ลองนึกดูนะครับ คนที่มั่นคงและมีความสุขกับชีวิตตัวเองจริง ๆ เนี่ย เขาแทบไม่มีเวลาหรือพลังงานเหลือไปสนใจเรื่องของคนอื่นในแง่ลบเลย
ก็จริงนะคะ
การนินทามักจะมาจาก หนึ่ง. ความรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเอง การวิจารณ์คนอื่นทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองขึ้นมาชั่วขณะ
ค่ะ
สอง. ความอิจฉาที่เห็นเรามีหรือเป็นในสิ่งที่เขาไม่มี สาม. ก็คือความเบื่อหน่าย หรือความต้องการที่จะสร้างสัมพันธ์กับคนอื่นผ่านการมีศัตรูร่วมกัน
อ๋อ มีศัตรูร่วมกันจะได้รู้สึกเป็นพวกเดียวกัน
ใช่ครับ เป็นวิธีสร้างกลุ่มที่ง่ายที่สุดวิธีหนึ่งเลย
แปลว่า เนื้อหาของคำนินทา มันบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความกลัว ความไม่มั่นคง หรือความต้องการของผู้พูด มากกว่าที่จะบอกความจริงเกี่ยวกับตัวเรา
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นครับ
แต่ขออนุญาตลองตั้งคำถามแทนใจหลาย ๆ คนหน่อยนะคะ แล้วถ้าในคำนินทานั้นมันมีส่วนที่เป็นเรื่องจริงอยู่ล่ะคะ เราจะยังบอกว่ามันเป็นเรื่องของเขาได้เต็มปากเหรอคะ มันจะกลายเป็นการหลอกตัวเองหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือจุดที่ต้องใช้สติอย่างที่เราคุยกันเลย เราต้องแยกแยะให้ออกระหว่างคำนินทาเพื่อทำลาย กับคำวิจารณ์เพื่อก่อ
Constructive criticism.
ใช่ครับ ซึ่งมันต่างกันโดยสิ้นเชิง คำวิจารณ์เพื่อก่อมักจะมาพร้อมความปรารถนาดี และแนวทางแก้ไข แต่นินทามีเป้าหมายเพื่อลดทอนคุณค่า
อืม
ดังนั้นเมื่อเราได้ยินอะไรมาแทนที่จะเชื่อทั้งหมด หรือปฏิเสธทั้งหมด ให้เราลองใช้คำถามนี้กับตัวเองครับ สิ่งที่ได้ยินมานี้ ส่วนไหนคือข้อเท็จจริง และส่วนไหนคือการตีความที่ใส่สีใส่ไข่เข้ามา
แยกแยะข้อเท็จจริงกับการตีความ
ครับ การตั้งคำถามแบบนี้จะช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อทางอารมณ์ และยังเปิดโอกาสให้เราได้ทบทวนตัวเองอย่างเป็นกลางด้วย เราต้องจำไว้เสมอครับว่า ไม่ใช่ทุกความคิดเห็นของคนอื่นจะคู่ควรกับพื้นที่ในหัวใจของเรา เราคือคนที่มีอำนาจตัดสินใจว่าจะรับอะไรเข้ามา และจะปล่อยอะไรทิ้งไป
เป็นมุมมองที่ทำให้เราดึงอำนาจกลับมาอยู่ที่ตัวเองจริง ๆ ค่ะ แทนที่จะปล่อยให้คนอื่นมาเป็นคนชี้ถูกชี้ผิดในชีวิตเรา เอาล่ะ พอเราปรับมุมมองได้แล้วว่าเราคือผู้เลือก ตอนนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วว่า แล้วเครื่องมือที่เป็นรูปธรรมล่ะ มีเทคนิคอะไรบ้างที่เราเอาไปใช้ได้จริง ในวินาทีที่ได้ยินเรื่องแย่ๆเกี่ยวกับตัวเอง
ครับ
ฉันว่าเทคนิคแรกน่าจะสำคัญที่สุดเลย คือการฟังอย่างมีสติ ไม่ใช่อารมณ์ หรือที่เรียกว่า mindful listening ฟังดูดีนะ แต่เวลาเลือกขึ้นหน้าจริง ๆ มันคงเป็นอะไรที่ทำได้ยากสุดๆ เลยค่ะ
ยากที่สุดเลยครับ เพราะปฏิกิริยาแรกของเราคือสู้หรือหนี fight or flight
ใช่ค่ะ
อยากจะโต้ตอบทันที หรือไม่ก็อยากจะหนีไปเลย หลักการของ mindful listening จึงเข้ามาเพื่อซื้อเวลาให้สมองส่วนที่ใช้เหตุผลของเราได้กลับมาทำงาน
ซื้อเวลา
ครับ มันมีขั้นตอนง่าย ๆ ที่เราฝึกได้เลยนะ ขั้นแรกเมื่อได้ยินเรื่องอะไรมา หยุดครับ หยุดจริง ๆ แค่หยุดเลย
หยุด
อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งพิมพ์ อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้น ให้เวลาตัวเองสัก สิบ วินาที
อืม
ขั้นที่ สอง หายใจครับ หายใจเข้าลึกๆ ทางจมูก แล้วผ่อนออกยาวๆ ทางปากสัก สามถึงสี่ ครั้ง การทำแบบนี้จะส่งสัญญาณไปที่สมองว่า เราปลอดภัยแล้ว ไม่ต้องตื่นตระหนก
เหมือนกดปุ่ม pause
ใช่ครับ เป็นการกดปุ่ม pause ให้อารมณ์ที่กำลังพลุ่งพล่าน
แค่หยุดกับหายใจ นี่ก็เหมือนสร้างเกราะกำบังชั้นแรกให้ตัวเองแล้วนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรที่เราอาจจะเสียใจทีหลัง
ใช่ครับ และเมื่อเราเริ่มสงบลงก็มาถึงขั้นที่ สาม คือ ฟังโดยไม่ตัดสิน คือรับข้อมูลนั้นเข้ามาเหมือนเป็นข้อมูลดิบก้อนหนึ่งก่อน
อ๋อ
อย่าเพิ่งรีบแปะป้ายว่า เขาเกลียดฉัน ฉันมันไม่ได้เรื่อง หรือนี่มันไม่ยุติธรรม ให้ถอยออกมามองมันเหมือนนักสืบที่กำลังพิจารณาหลักฐานชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
และสุดท้ายขั้นที่ สี่ ที่ทรงพลังมากคือ การแยกแยะโดยใช้สองคำถามที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้
ข้อเท็จจริงกับการตีความ
ครับ สมมติมีคนมาบอกว่า ได้ยินคนในทีมพูดว่าคุณทำงานช้ามาก แถมยังดูไม่เป็นมืออาชีพเลย ให้เราถามตัวเองด้วยคำถามแรกว่า มีส่วนไหนที่เป็นข้อเท็จจริงที่วัดผลได้บ้าง
อืม
คำตอบอาจจะเป็นทำงานช้า อันนี้เราอาจจะต้องกลับไปดูว่า เราเคยส่งงานช้าจริงไหม ถ้าจริงเราก็แค่รับข้อมูลนี้มาเพื่อพัฒนาตัวเอง โดยไม่ต้องสนใจส่วนอื่น
รับมาแค่ข้อมูล
ครับ แล้วก็มาที่คำถามที่ สอง ส่วนไหนเป็นแค่การตีความหรือคำคิดเห็นส่วนตัวของผู้พูดคำว่าไม่เป็นมืออาชีพนี่แหละครับ คือการตีความล้วน
อ๋อจริงด้วยค่ะ
ๆ ซึ่งมันอาจจะมาจากร้อยแปดเหตุผลของเขา ถ้าเราพบว่ามันเป็นแค่การตีความ เราก็มีสิทธิ์เต็มที่ที่จะไม่แบกรับมันเอาไว้
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเอามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเลย
โอ้โห พอมีตัวอย่างแบบนี้แล้วชัดเจนมากเลยค่ะ เหมือนเรามีตะแกรงร่อนเลยนะ ว่าอะไรคือข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่เราจะเก็บไว้ และอะไรเป็นแค่อารมณ์ขุ่นๆของคนอื่นที่เราควรปล่อยให้ไหลผ่านไป
ใช่เลยครับ
การไม่โต้ตอบทันทีนี่คือการรักษาพลังงานของตัวเองที่ดีที่สุดจริง ๆ นะคะ
ครับผม
เพราะถ้าเราต้องไปสู้รบกับทุกคำพูด เราคงหมดแรงกันพอดี
แน่นอนครับ
มาต่อกันที่เทคนิคที่ สอง เลยค่ะ หลังจากที่เราจัดการกับข้อมูลจากภายนอกไปแล้ว ศึกที่หนักที่สุดมักจะเป็นศึกกับตัวเองนี่แหละ เสียงในหัวที่คอยซ้ำเติมเรา
อืม
เรามักจะโหดร้ายกับตัวเองกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ แต่ self compassion คือการที่เราลองเปลี่ยนบทสนทนานั้น ลองจินตนาการว่าถ้าเพื่อนสนิทของเรากำลังเจอเรื่องแบบนี้ เราจะพูดกับเขายังไง
อืม
เราคงไม่ไปซ้ำเติมเขาใช่ไหมคะ เราคงจะพูดว่า เฮ้ยไม่เป็นไรนะ มันโอเคที่จะรู้สึกแบบนี้ หรือคำพูดของคนคนเดียวมันตัดสินค่าของแกไม่ได้หรอก เราแค่ต้องหัดพูดแบบนั้นกับตัวเองบ้าง
ถูกต้องเลยครับ และนี่ไม่ใช่แค่แนวคิดปลอบใจสวยๆ นะครับ มีงานวิจัยทางจิตวิทยาที่ทำโดยดรคริสตินเนฟผู้บุกเบิกเรื่องนี้เลย เขาพบว่าคนที่ฝึกฝน self compassion เป็นประจำ จะมีระดับความยืดหยุ่นทางอารมณ์ หรือ emotional resilience สูงกว่ามาก
ค่ะ
พวกเขาสามารถฟื้นตัวจากความผิดหวัง หรือคำวิจารณ์ได้เร็วกว่าอย่างมีนัยสำคัญ
หมายความว่าการใจดีกับตัวเองมันสร้างภูมิคุ้มกันทางใจได้จริงๆเหรอคะ
ได้จริง ๆ ครับ เพราะเมื่อเรามีความเมตตาต่อตัวเองเป็นพื้นฐาน เราจะแยกตัวตนของเราออกจากการกระทำหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้
อ๋อ
เราจะมองว่าฉันทำพลาด ไม่ใช่ฉันคือความผิดพลาด
ค่ะ
เสียงภายในที่คอยให้กำลังใจและให้อภัยตัวเองนี่แหละครับ คือเกราะป้องกันทางใจที่แข็งแกร่งที่สุด มันจะทำหน้าที่เหมือนเครื่องกรองเสียงทำให้เสียงวิจารณ์จากข้างนอกเบาลง และมีความหมายกับเราน้อยลงไปโดยอัตโนมัติ
ฟังแล้วรู้สึกดีจัง เหมือนเราสร้างกองเชียร์ที่ไว้ใจได้ที่สุดไว้ในใจเราเองเลยนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้มาถึงเทคนิคสุดท้าย ซึ่งเป็นการจัดการกับปัจจัยภายนอกบ้าง คือการเลือกสภาพแวดล้อมและพลังงานที่เราจะอยู่ด้วย
ครับ อันนี้ก็สำคัญมาก
ข้อนี้เหมือนการย้ำเตือนว่าเราไม่จำเป็นต้องยืนอยู่ในสนามรบตลอดเวลาก็ได้ใช่ไหมคะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเดินออกมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยสำหรับใจเราบ้าง
ถูกต้องครับ
เราไม่จำเป็นต้องพยายามอธิบายตัวเองให้ทุกคนเข้าใจ หรือทนฟังเรื่องราวลบๆตลอดเวลา
ใช่เลยครับ หลายคนมักจะรู้สึกว่าการถอยออกมาคือการยอมแพ้หรือหนีปัญหา แต่ในมุมของจิตวิทยาเชิงบวก เราเรียกสิ่งนี้ว่าการจัดการพลังงาน หรือสุขภาวะทางอารมณ์
สุขภาวะทางอารมณ์
ครับ emotional hygiene ซึ่งเป็นทักษะที่ฉลาดและจำเป็นมาก
ค่ะ
การลงมือทำก็ไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ อาจจะเริ่มง่ายๆ จากการสังเกตตัวเองว่า เวลาเราใช้เวลากับใคร แล้วเรารู้สึกมีพลัง รู้สึกเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ ก็พยายามจัดเวลาไปอยู่กับคนเหล่านั้นให้มากขึ้น
อืม
คนกลุ่มนี้จะเป็นเหมือน power bank ให้กับใจเรา
ค่ะ
ในทางกลับกัน ถ้าเรารู้ว่าวงสนทนาไหน หรือคนกลุ่มไหนที่คุยด้วยแล้ว พลังงานเราหมด รู้สึกแย่กับตัวเอง การเลือกที่จะลดเวลาตรงนั้นลง หรือเดินออกมาอย่างสุภาพไม่ใช่เรื่องผิดเลย
เหมือนการจัดสวนในใจเราเลยนะคะ ว่าจะเลือกปลูกต้นอะไรและจะถอนวัชพืชอันไหนออกไปบ้าง
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ และอีกอย่างคือการเพิ่มกิจกรรมที่ช่วยยืนยันคุณค่าในตัวเองจากภายใน
ช่นอะไรบ้างคะ
เช่น กลับไปทำงานอดิเรกที่เรารัก ออกไปวิ่ง ไปอ่านหนังสือ หรือทำโปรเจกต์เล็ก ๆ ให้สำเร็จ กิจกรรมเหล่านี้จะคอยเติมเต็มความรู้สึกมีคุณค่าให้เราจากข้างในทำให้เราต้องพึ่งพาการยอมรับจากคนอื่นน้อยลงเรื่อยๆ นี่คือการจัดการเชิงรุกที่ดีที่สุดครับ
วันนี้เราเจาะลึกกันมาเข้มข้นมากจริง ๆ ค่ะ ฉันว่าหลาย ๆ คนน่าจะได้เครื่องมือดีๆ กลับไปเยอะเลย ขอสรุปภาพรวมที่เราคุยกันวันนี้อีกครั้งนะคะ ข้อแรกเลยคือทำความเข้าใจและยอมรับว่าความเจ็บปวดจากการถูกนินทาเป็นเรื่องธรรมชาติสุดๆ
ครับ
มันคือสัญชาตญาณของเรา ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ ข้อ สอง คือฝึกเปลี่ยนมุมมองว่าคำนินทาส่วนใหญ่มันสะท้อนปัญหาในใจของผู้พูด มากกว่าจะเป็นความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับตัวเรา
ใช่เลยครับ
และสุดท้ายเรามีเครื่องมือที่เอาไปใช้ได้จริง สาม อย่าง คือ หนึ่ง ฟังอย่างมีสติ เพื่อหยุดปฏิกิริยาอัตโนมัติ และแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากการตีความ
ครับ ยอดเยี่ยมเลยครับ และผมอยากจะฝากมุมมองสุดท้ายทิ้งท้ายไว้นิดหน่อยครับ
ค่ะ
บางครั้งการที่เราถูกพูดถึง ไม่ว่าจะในแง่ดีหรือร้าย มันไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวนะครับ แต่ในหลาย ๆ ครั้งมันกลับเป็นสัญญาณว่า เรามีตัวตน
อ๋อ
อ
เรากำลังทำอะไรบางอย่างที่โดดเด่นพอที่จะถูกมองเห็น และสร้างแรงกระเพื่อมได้ คนที่ไม่มีใครพูดถึงเลยตั้งหาก คือคนที่อาจจะไม่ได้ทำอะไรเลย
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลยคือคำพูดของคนอื่น แต่สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือการตอบสนองของเรา และการตัดสินใจว่าจะให้คำพูดเหล่านั้นมีอำนาจเหนือจิตใจเรามากแค่ไหน ซึ่งอำนาจนั้นอยู่ในมือของเราเสมอครับ
เป็นการปิดท้ายที่เปลี่ยนมุมมองไปเลยจริง ๆ ค่ะทำให้เห็นว่าทุกเรื่องมีอีกด้านเสมอ สุดท้ายนี้สำหรับทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ ไม่ว่าวันนี้จะกำลังเผชิญกับเรื่องราวอะไรก็ตาม อยากจะฝากไว้สั้น ๆ ว่า ขอให้ใจดีกับตัวเอง ในวันที่โลกอาจจะไม่ได้ใจดีกับเรานะคะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเกิดมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจด้วยกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ